อย่างที่รู้กันดีว่าในภาพยนตร์แอนิเมชันของค่ายแอนิเมชันยักษ์ใหญ่อย่าง Pixar และบริษัทแม่อย่าง Disney ส่วนใหญ่แต่ละเรื่องก็ล้วนจะมีรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ แฝงอยู่ให้บรรดาแฟนๆ ได้ตามหากันอยู่แล้ว แถมบางเรื่องก็ยังมีการล้อเลียนและอ้างอิงไปถึง pop culture อื่นๆ แบบเยอะมากๆ และมากถึงขนาดเอาภาพยนตร์ด้วยกันเองมาล้อแบบชัดเจนจนกลายเป็นเอกลักษณ์ที่ยังไงผู้ชมก็สามารถนึกออกได้ทันทีตั้งแต่แรกเห็น นั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยอยากจะพามาดู ว่าจะมีฉากจากภาพยนตร์แอนิเมชันของ Pixar รวมไปถึง Disney เรื่องไหนบ้าง ที่มีการล้อเลียนภาพยนตร์ชื่อดังเรื่องอื่นๆ แต่ก็ต้องขอเตือนไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญในภาพยนตร์หลาย ๆ เรื่อง หากใครที่ยังไม่เคยดูและยังไม่อยากเสียอรรถรสก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ Toy Story จากปี 1995 ล้อเลียน The Exorcist จากปี 1973 ใครจะไปคิดว่าแค่ภาคแรก Toy Story ก็เริ่มเปิดประเดิมล้อเลียนภาพยนตร์เรื่องอื่นทันที ก่อนจะทำต่ออีกเยอะมากๆ ซึ่งเนื้อเรื่องในภาคนี้วูดดี้และบัสไลเยียจะดวงกุดถูกเด็กใจโหดอย่างซิดจับตัวไปทรมานที่บ้าน พร้อมกับบรรดาของเล่นอื่นๆที่ถูกดัดแปลงไปแล้ววูดดี้จึงพยายามหาทางรอดจากเด็กคนนี้ และอยากจะเอาคืนด้วยการมอบบทเรียนที่สำคัญเอาไว้ให้ ในฉากฉากหนึ่งเราจึงได้เห็นวูดดี้พยายามหมุนหัวแบบวนไปมาเพื่อขู่ให้ซิดกลัว ซึ่งฉากฉากนี้ก็จะเป็นการล้อเลียนมาจากฉากผีสิงใน The Exorcist ที่ตัวเอกอย่างเด็กน้อยเรแกน ถูกวิญญาณสิงจนเธอสามารถหมุนหัวได้แบบ 360 องศา โดยฉากฉากนี้ก็น่ากลัวมากๆ ชนิดที่ว่าผู้ชมเคยเป็นลมในโรงภาพยนตร์มาแล้วในตอนที่ The Exorcist ออกฉาย Toy Story 2 จากปี 1999 ล้อเลียน 2001 A Space Odyssey จากปี 1968 Jurassic Park จากปี 1993 Vertigo จากปี 1958 และ Star Wars Episode 5 The Empire Strikes Back จากปี 1980 เรียกได้ว่าท็อปฟอร์มจริงๆสำหรับ Toy Story ภาค 2 ที่มีการล้อเลียนนู่นนี่นั่นเต็มไปหมด ไล่ตั้งแต่ฉากในตอนเปิดเรื่องที่บัสไลท์เยียร์เดินทางไปในฐานของเซิร์กในตอนที่เขากำลังข้ามสะพานที่มีแต่แท่นลอยได้นั้น จังหวะเพลงประกอบจาก 2001 A Space Odyssey ก็จะถูกเล่นขึ้นมา ส่วนในฉากที่วูดดี้ตกลงไปในกองไพ่และล่องลอยเข้าไปในโลกอันบิดเบี้ยว ก็จะเป็นการล้อเลียนฉากหนึ่งใน Vertigo ที่ตัวเอกอย่างจอห์นเฟอร์กูสันประสาทหลอนจนเสียสติไป และต่อมาในฉากที่เรกกำลังวิ่งตามรถของเพื่อนๆในแผนกขายของเล่น เราก็จะได้เห็นเขาจากกระจกมองข้างที่มิสเตอร์โปเตโต้เฮดกำลังมองอยู่ ซึ่งนี่ก็จะเป็นการล้อเลียนฉากที่ทีเร็กวิ่งไล่รถจาก Jurassic Park ภาคแรก ก่อนที่ในช่วงท้ายเรื่องจะมีฉากที่เซิร์กบอกกับบัสไลท์เยียร์ไป ว่าเขาคือพ่อของบัสทั้งๆที่ดูเหมือนว่าจะเป็นตัวร้ายมาตลอด ซึ่งนั่นก็จะเป็นการล้อฉากที่ลุคได้รู้ว่าดาร์ธเวเดอร์คือพ่อของตัวเองใน Star Wars Episode 5 The Empire Strikes Back
I am your father.
Toy Story 3 จากปี 2010 ล้อเลียน Mission Impossible ภาคที่ 1 จากปี 1996 ในภาพยนตร์ภาคต่ออย่าง Toy Story ภาคที่ 3 เราจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงในแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน อย่างการที่เหล่าของเล่นได้ถูกย้ายไปอยู่ในโรงเรียนอนุบาลซันนี่ไซด์เนื่องจากความเข้าใจผิดบางอย่างในตอนขนของ พวกเขาแทบจะต้องอยู่ที่นั่นตลอดทั้งเรื่อง ต่างจากภาคก่อนๆที่จะมีช่วงออกไปผจญภัยข้างนอก แต่สุดท้ายก็ต้องกลับมาอยู่ในบ้านของแอนดี้ และแม้ว่าบรรดาเพื่อนๆในกลุ่มจะเริ่มเห็นพ้องต้องกันว่าจะอยู่ที่นี่ เนื่องจากสถานที่แห่งนี้มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น และพวกเขาก็ดูจะจำเป็นสำหรับที่นี่มากกว่า แต่ก็มีแค่วูดดี้คนเดียว ที่ต้องการจะเดินทางออกมาจากโรงเรียนอนุบาลซันนี่ไซด์และหาทางกลับไปที่บ้านของแอนดี้ให้ได้ เขาจึงใช้เครื่องล่อนหนีออกมาจากโรงเรียน ก่อนจะบินมาตกที่ต้นไม้แถวนั้น จนเชือกข้างหลังตัวเข้าไปคล้องกับกิ่งไม้ ส่งผลให้วูดดี้ที่ร่วงลงมา ถูกเชือกรั้งเอาไว้ จนตัวของเขาไม่ได้ไปกระแทกกับพื้น ซึ่งฉากนี้ก็จะเป็นการล้อเลียนไปถึงภาพยนตร์สายลับในตำนานของทอมครูซอย่าง Mission Impossible ภาคที่ 1 ที่ตัวเอกอย่างอีธานฮันกำลังหย่อนตัวผ่านเชือกเพื่อเข้าไปจารกรรมข้อมูลในห้อง ที่คนนอกองค์กรห้ามเข้าแบบเด็ดขาด อีธานจึงต้องหย่อนตัวเข้าไป และทำภารกิจให้เงียบที่สุด The Emperor's New Groove จากปี 2000 ล้อเลียน The Fly จากปี 1958 ในภาพยนตร์เรื่อง The Emperor's New Groove จะมีฉากฉากหนึ่งที่ตัวเอกอย่างจักรพรรดิคูสโกกลายร่างเป็นลามะไปแล้ว แถมยังหลงเข้าไปในป่าอีก โดยเขาจะได้พบกับรังของพวกแมงมุม ที่จ้องจะเล่นงานเขาอยู่ ก่อนจะมีแมลงวันตัวหนึ่ง หลุดเข้าไปติดกับใยแมงมุมและถูกกินเข้าไป แม้ว่าจะส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือออกมาแล้ว ซึ่งฉากสุดสยองนี้ก็จะถูกล้อเลียนมาจาก The Fly ฉบับปี 1958 ที่ตัวละครเอกอย่างอังเดรกำลังถูกแมงมุม พยายามเข้ามากินเขาในขณะที่ตัวอังเดรหลงเข้าไปติดกับดักของพวกแมงมุม ซึ่งใน The Fly อังเดรก็จะร้องเรียกขอความช่วยเหลือออกมาเหมือนกัน Wall-E จากปี 2008 ล้อเลียน 2001 A Space Odyssey จากปี 1968 ในภาพยนตร์ที่แทบจะไร้บทพูดทั้งเรื่องอย่าง Wall-E นอกจากตัวละครเอกอย่าง Wall-E และ Eve เราจะได้เห็นหุ่นยนต์อีกตัวอย่างออโต้ปรากฏออกมาด้วย ซึ่งในทีแรกท่าทีของเขาจะดูเป็นมิตรมากๆ ก่อนจะค่อยๆเผยความชั่วร้ายออกมาตามธรรมเนียมของ Pixar ที่ตัวละครบางตัวไม่สามารถไว้ใจได้แบบ 100%ซึ่งความน่าสนใจก็คือออโต้ถูกดีไซน์ล้อเลียนมาจากหุ่นยนต์อัจฉริยะอย่างฮาวจากภาพยนตร์ไซไฟระดับตำนานอย่าง 2001 A Space Odyssey และความเหมือนกันก็คือหุ่นยนต์ทั้งสองมีสถานะเป็นตัวร้ายของเรื่อง และฉลาดแกมโกงเหมือนกัน ชนิดที่ว่าสามารถกดดันตัวละครหลักให้เจอแต่เรื่องแย่ได้เลย Finding Nemo จากปี 2003 ล้อเลียน The Shining จากปี 1980 ในฉากที่มาลินและดอรี่กำลังเดินทางไปตามหานีโม จะมีช่วงหนึ่งที่ทั้งสองหลงเข้าไปในดงฉลามของบรูซที่มีฉลามอีก2ตัวอาศัยอยู่ด้วย และแม้ว่าในทีแรกบรูซจะไม่มีท่าทีว่าเขาจะเข้าไปทำร้ายทั้งสอง แต่เมื่อเขาบังเอิญไปได้กลิ่นเลือดบรูซก็เกิดบ้าคลั่งเข้าไปไล่ล่ามาลินและดอรี่แบบดุเดือดทันที จนมีฉากฉากหนึ่งที่หน้าของบรูซเข้าไปชนกับประตูเหล็กของเรือดำน้ำจนเขาต้องพยายามดันเข้ามาพร้อมทั้งขู่มาลินและดอรี่ไปด้วย โดยฉากนี้ก็จะเป็นการล้อเลียนภาพยนตร์เรื่อง The Shining ที่ตัวเอกอย่างแจ็คนิโคลสันซึ่งกลายเป็นคนบ้าจากการถูกผีหลอกพยายามใช้ขวานทุบประตูเข้าไปตามล่าภรรยาของตัวเองอย่างเวนดี้ที่หนีเข้าไปหลบในห้องน้ำก่อนจะเอาหน้ายื่นเข้าไปในประตูที่โดนทุบไปประมาณหนึ่งเพื่อขู่ภรรยาตัวเองต่อ ซูโทเปียจากปี 2016 ล้อเลียน The Godfather จากปี 1972 และซีรีส์ Breaking Bad ในฉากฉากหนึ่งที่จูดี้และนิกเดินทางไปตามหาเบาะแสของคดีที่พวกเขากำลังสืบพวกเขาจะได้มีโอกาสเข้าไปพบกับมิสเตอร์บิ๊กที่เป็นหนูเจ้าพ่อผู้ทรงอิทธิพลแห่งซูโทเปีย เราจะเห็นได้ชัดเจนมากๆว่าตัวละครนี้จะมี costume และเอกลักษณ์ทุกอย่างเหมือนกับดอนวีโตคอร์เลโอเน่จากภาพยนตร์เรื่อง The Godfather จากปี 1972 แบบเป๊ะๆทั้งสำเนียงการพูดการวางตัว รวมไปถึงฉากที่นิกนั้นต้องเข้าไปจูบมือของมิสเตอร์บิ๊กเพื่อเป็นการให้ความเคารพแค่นั้นยังไม่พอลูกสาวของมิสเตอร์บิ๊กก็ยังมี costume เหมือนกับลูกสาวของดอนวีโต้อย่างคอนนี่ที่กำลังสวมชุดแต่งงานอีกด้วย เนื่องจากเหตุการณ์ในฉากหลังก็จะยังเป็นงานแต่งงานของลูกสาวมิสเตอร์บิ๊กฉากดังกล่าวจึงเป็นการล้อเลียนไปถึงฉากเปิดใน The Godfather ที่ชัดเจนมากๆ และในตอนท้ายที่จูดี้และนิกตามสืบคดีไปจนถึงทางรถไฟใต้ดินเก่าๆ พวกเขาจะได้พบกับรังของคนทำยาที่มี costume ล้อเลียนมาจาก Breaking Bad โดยตรง แถมตัวละครที่เข้ามาในฉากก็ยังมีชื่อว่าวูเตอร์และเจสซี่ซึ่งจะเป็นการล้อเลียนไปถึง2ตัวละครเอกในซีรีส์ที่ชื่อวอเตอร์ไวท์และเจสซี่พิงแมน เฮอร์คิวลิสจากปี 1997 ล้อเลียน The Karate Kid จากปี 1984 ในช่วงต้นของเรื่องที่เฮอร์คิวลิสเดินทางไปขอให้เทพารักษ์ที่ชื่อฟิลช่วยฝึกวิชาให้กับเขา เราจะได้เห็นว่าฟิลพยายามที่จะปฏิเสธ ก่อนจะยอมใจอ่อนช่วยฝึกให้เฮอร์คิวลิสจนเขาโตมาเป็นนักรบผู้แข็งแกร่ง ซึ่งเส้นเรื่องแบบนี้ก็จะเป็นการล้อเลียนไปถึง The Karate Kid ที่ตัวเอกอย่างเดเนียลกำลังจะได้รับการฝึกจากคนที่เชี่ยวชาญอย่างมิยากิ แถมยังมีฉากที่ล้อเลียนไปแบบชัดเจนอย่างตอนที่เฮอร์คิวลิสกำลังฝึกอยู่ที่ริมหาดแบบเดียวกับที่แดเนียลเข้าไปฝึกใน Karate Kid Monster Inc. จากปี 2001 ล้อเลียน The Right Stuff จากปี 1983 ในช่วงหนึ่งของ Monster Inc. เราจะได้เห็นฉากที่ซัลลี่เดินเข้ามาพร้อมกับกลุ่มเพื่อนๆจำนวนมาก ราวกับว่าเขาคือคนสำคัญ และมีสถานะเป็นฮีโร่ในพื้นที่แห่งนี้ ซึ่งฉากดังกล่าวก็จะเป็นการล้อเลียนไปถึงการเดินในห้องโถงของนักบินอวกาศใน The Right Stuff ซึ่งฉากดังกล่าวก็ถือว่าเป็นฉากสำคัญในโลกภาพยนตร์มากๆ Monster Inc. จึงเอามาล้อเลียนแบบง่ายๆ แต่กลายเป็นภาพจำที่ได้ผลแบบสุดๆ The Incredible จากปี 2004 ล้อเลียน Citizen Kane จากปี 1941 และ Die Hard 3 with a Vengeance จากปี 1995 ใน The Incredibles ซึ่งเป็นภาพยนตร์รวมทีมฮีโร่ในแบบฉบับครอบครัว ช่วงแรก ๆ ของเรื่อง เราจะได้เห็นชีวิตการเป็นฮีโร่ของตัวเอกอย่าง Mr. Incredible ในช่วงที่เขายัง popular มากๆ กระทั่งเกิดกระแสเกี่ยวกับฮีโร่ที่เปลี่ยนไปในสังคมทำให้เขากลายไปเป็นฮีโร่ที่ถูกลืม ซึ่งในช่วงที่ข่าวของ Mr. Incredible ถูกโหมออกมาอย่างหนัก ภาพยนตร์ก็จะล้อเลียนไปถึงภาพยนตร์ Citizen Kane ทั้งการใช้ภาพฟิล์มแบบเก่าๆ และนำเสนอข่าวออกมาให้เหมือนกับยุค 40 ที่ตัวเอกอย่างชาลส์ ฟอสเตอร์เคนกำลังรุ่งเรืองในอุตสาหกรรมหนังสือพิมพ์ นอกจากฉากนี้ก็ยังมีอีกฉากที่ตัวละครอย่างโฟรโซนซึ่งรับบทโดยซามูเอล แจ็กสันกำลังแอบออกไปทำหน้าที่ฮีโร่กับ Mr. Incredible แต่ดันถูกตำรวจเข้าใจผิดและพยายามเข้ามาจับกลุ่มจนโฟรโซนต้องทำเนียนขอดื่มน้ำจากตู้ข้างๆ เพื่อที่จะได้มีพลังน้ำแข็งออกมาอีกครั้ง ฉากนี้ก็จะเป็นการล้อเลียนไปถึงภาพยนตร์เรื่องเก่าๆของซามูเอล แจ็กสันอย่าง Die Hard 3 with a Vengeance จากปี 1995 ที่ในฉากหนึ่งตัวละครที่เขารับบทอย่างซุสคาเวอร์กำลังโดนตำรวจเอาปืนจ่ออยู่ แต่เขาก็ขอเวลานอกเอื้อมมือไปรับโทรศัพท์จากตู้ข้างๆ และนี่แหละครับก็คือเรื่องราวการล้อเลียนฉากสำคัญจากภาพยนตร์หลาย ๆ เรื่องของแอนิเมชัน Pixar และ Disney ที่นอกจากนี้พวกเขาก็ยังมีการล้อเลียน dialogue ของภาพยนตร์ดัง ๆ ออกมานับไม่ถ้วน ไม่ว่าจะเป็นมู่หลานจากปี 1998 ที่ตัวละครมูชู ไปเอาคำพูดของแรมโบ้อย่าง Your Worst Nightmare จากภาพยนตร์เรื่องแรมโบ้ 3 ปี 1988 มาใช้
Your worst nightmare. Your worst nightmare.
Wreck-It Ralph จากปี 2012 ที่ตัวละคร King Candy ไปเอาคำพูดของโจ๊กเกอร์ฉบับแจ็คนิโคลสัน อย่าง You would hit a guy with a glasses would you ซึ่งมันจะมาจากภาพยนตร์แบทแมนปี 1989
You wouldn't hit a guy with glasses on, would you? Huh?
You wouldn't hit a guy with glasses, would you? <laughs>
รวมไปถึงมีการแซวฉากเล็กๆ อีกมากมาย เช่นใน Cars จากปี 2006 ที่ตัวละครเมเทอร์ กระโดดผ่านหน้าดวงจันทร์แบบใน E.T. The Extraterrestrial ในปี 1982 โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับเรื่องราวของฉากสุดฮาและสิ่งที่ Pixar และ Disney ไปเอาฉากจากภาพยนตร์ชื่อดังเรื่องอื่นๆมาล้อเลียน ซึ่งแต่ละฉากก็ล้วนเต็มไปด้วยความสนุกสนานที่สามารถสร้างเสียงหัวเราะให้กับแฟนๆได้เป็นอย่างดี แถมพวกเขายังสนุกกับการทำอะไรแบบนี้อยู่เสมอจนกลายเป็นเอกลักษณ์ที่ขาดไปไม่ได้แล้ว แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังเป็นการแสดงความเคารพในอีกรูปแบบหนึ่ง ที่พวกเขาเองก็อยากจะเอามาใส่ไว้ในผลงานของตัวเอง และเพื่อนๆล่ะครับ มีรายละเอียดสำคัญ หรือข้อมูลอะไรที่น่าสนใจ เกี่ยวกับฉากที่แอนิเมชันของ Pixar และ Disney ไปเอาฉากจากภาพยนตร์ชื่อดังมาล้อเลียน นอกเหนือจากที่พวกเรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ พวกเราจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ